นี่อันนี้ก็หายากนะคะ แบบเนี้ย หาดูได้ยากมีแบบคุด อันนี้5 บาทคุด คุดมีหลายแบบค่ะ หลายแบบนะคะ ลูกค้ารอข้าวพี่แสงแล้ว พี่แสงก็มาขึ้นไลฟ์ คือตอนเย็นก็ไม่ว่าง เอาสักหน่อย เอาสักหน่อย นี่ก็จะเป็นเหรียญสลึง เหรียญ50เนาะ ก็เก็บไว้นิดๆหน่อยๆค่ะ เก็บไว้นิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวต้องเก็บไว้แล้วล่ะ ต้องหาเก็บไว้ แล้วก็ เดี๋ยวคิดว่าไลฟ์นี้เอาสัก10จะ20นาทีได้ไหม นี่เป็นแบงค์ที่ระลึกค่ะ อันนี้100นะคะ รัชกาลที่เท่าไหร่นะ ที่9กับที่5ไหม รัฐบาลสยาม นี่ค่ะ ก็คือพูดไม่เก่งนะ พูดไม่เก่ง แต่ว่า เรา ชอบสะสมนะคะ ชอบสะสม อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นเล่มค่ะ เป็นเล่ม เป็นของ ที่เราแบบว่าที่ระลึกเนาะ เก็บไว้ เก็บไว้เป็นที่ระลึกของเรา นี่ค่ะ 100 แบบนี้ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ แบงค์ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่นาว สวัสดีค่ะ ขึ้นไลฟ์หน่อย ยอดวิวไม่ขึ้นค่ะพี่นาว แล้วก็จะมีแบงค์70ค่ะ นี่ แบงค์70ด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ แล้วก็ด้านหน้าเป็นแบบนี้ค่ะ แบงค์70นะคะ แบงค์1 บาทก็มีค่ะ แต่เดี๋ยวเอาไว้ เดี๋ยวจะเอามาให้เพื่อนๆดูค่ะ เป็นแบงค์1 บาท คือไม่ได้อยู่ตรงนี้ นะคะ นี่ค่ะ ก็คือเป็นเล่มเลยนะคะ เป็นเล่ม เป็นเล่มแบบนี้ ซึ่ง สะสมเนาะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นด้าน นี่แบงค์60ค่ะ ด้านหลังค่ะ เป็นด้านหลัง เอ้ย ด้านหน้า นี่ด้านหน้า นี่คือด้านหลังค่ะ ด้านหลังสวย ด้านหลังสวยๆ นี่อีกหนึ่งเล่มค่ะ นี่หนึ่งเล่ม นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบงค์100ค่ะ แบงค์100แล้วมีด้านหลัง ด้านหลังเป็นแบบนี้ ค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะพี่สาคร ตอนนี้ลูกค้า อ๋อทำไมกลับหัวล่ะ พี่แสงขอลงไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ลูกค้าเริ่มโทรมาแล้วค่ะ